สวัสดีครับ ตู้ฟักไข่ by บังเซ็มมีตู้ขนาด สองร้อยสามสิบ ฟอง เป็นรุ่น MT สองสามศูนย์ นะครับ มาแนะนำกันวันนี้นะครับ ตู้นี้เป็นตู้ไม้แบบกลับมือนะครับ อ่า ตัวนี้เราใช้เป็น เอส ที ซี หนึ่งพัน กล่องสีส้ม เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัตินะครับ รูปลักษณ์ภายนอกก็ดูสวยงามใช้งานได้จริงนะครับ ก็เป็นขนาดใหญ่ก็ขนาดกลางๆนะครับ ถ้าไข่ไก่ก็ได้อยู่ประมาณสัก สองร้อยสี่สิบ ฟอง แต่ถ้าไข่นกกระทาลูกค้าเอาไปแล้วก็ใส่ได้ประมาณ แปดร้อย ฟองเลยนะครับ ตู้ขนาดนี้ ก็วิธีการใช้งานก็เปิดเครื่องนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับ หนึ่งตัว control ด้วยเครื่อง เอส ที ซี หนึ่งพัน นะครับ กล่องสีส้ม แล้วก็มีฟังก์ชัน มีตัววัดความชื้นแบบมีสาย หนึ่งตัวนะครับ ภายในก็จะมีถาดน้ำไปให้หนึ่งถาดนะครับ แถมถาดน้ำไปให้นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่จะได้รับก็ผมแถมหลอดไฟหนึ่งหลอดนะครับ กันเสียแต่เราใส่ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ก็จะมีถาดน้ำข้างล่าง ทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งบรรจุไข่ไก่ได้ประมาณหกสิบฟองนะครับ ไข่นกกระทาลูกค้าเคยเอาไปได้ทั้งตู้ก็ขนาดแปดร้อยฟองนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามสั่งซื้อกันได้นะครับ สินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ สินค้าเรารับประกันให้นะครับ มีบริการหลังการขายนะครับ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สั้นๆ